สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมประจำวันที่ 17 ถึง 23 เมษายน 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ความรู้สึกกับกลุ่มเก่าๆนะคะ หรือบรรยากาศเดิมๆที่คุ้นเคยนะคะ ทำให้ชาวกุมมีความมั่นอกมั่นใจ มีความอบอุ่นนะคะ บางรายก็เกี่ยวกับการ พบปะเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ครอบครัวนะคะ หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่คุ้นเคยกันเก่าๆนะคะ ก็จะช่วยเหลือกันได้ดี การงานนะคะ สัปดาห์นี้เหมาะกับกิจการเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนด้วยนะคะ คนที่มีอายุน้อยกว่าเรานะคะ ก็ถือว่าจะช่วยเสริมในเรื่องของการงานของคุณนะคะ ให้ลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ มีความคืบหน้า บางรายก็เกี่ยวกับการโยกย้ายนะคะ กลับไปสู่บ้านเกิดนะคะ หรือว่าถิ่นเก่าที่คุ้นเคย รวมทั้งการได้พบปะนะคะ การติดต่อกับเพื่อนหรือ ลูกค้านะคะ หรือคนที่คุ้นๆกันนะคะ ก็จะมาช่วยเหลือ support ในเรื่องของการงานสัปดาห์นี้ได้ การเงินนะคะ ใครที่มีลูกหนี้อยู่นะคะ ก็มีเกณฑ์ได้คืน หรืออาจจะติดต่อพูดคุยนะคะ ก็มีโอกาสได้เงินกลับคืนมา ใครที่ทำข้าวของหายนะคะ ก็อาจจะมีของที่ดีขึ้น เข้ามาให้คุณได้ใช้หรือซื้อหาเพิ่มเติมนะคะ สิ่งไหนที่พลาดพลั้งไปแล้วนะคะ ก็อาจจะมีกลับคืนมา หรือ มีการแก้ไขให้ดีขึ้นได้ในสัปดาห์นี้นะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ โดยรวมเกี่ยวกับ เรื่องของฝุ่นนะคะ เรื่องของควัน เรื่องของระบบปอดทางเดินหายใจ อาจจะเป็นหวัดเป็นภูมิแพ้ได้ง่ายนะคะ หอบหืด เรื่องของธาตุลมต่างๆนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ เหมาะกับคน ที่พบรักนะคะ กับคนที่อายุห่างกันมากๆนะคะ โดยเฉพาะอ่อนกว่าแก่กว่านะคะ ก็ถือว่าถูกโฉลก ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรัก ก็มีการพบเจอญาติพี่น้อง มีการรวมญาติ หรือมีการติดต่อนะคะ กับคนหมู่มาก ก็เหมาะ ส่วนคู่ไหนที่โกรธที่งอนกันนะคะ ก็มีเกณฑ์งอนง้อขอคืนดี ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับชาวกุมค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ